เชิญฟังพระวาจาพระเจ้า และนำเอาไปปฏิบัติตาม อัลเลลูยา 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 อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่นพร้อมกับบรรดาศิษย์ผ่านแคว้นกาลิลี พระองค์ไม่ทรงต้องการให้ผู้ใดรู้ ทรงสั่งสอนบรรดาศิษย์และตรัสว่า บุตรแห่งมนุษย์จะถูกมอบในเงื้อมมือของคนทั้งหลาย เขาจะประหารชีวิตพระองค์ แต่เมื่อถูกประหารแล้ว ในวันที่สามพระองค์จะกลับคืนชีพ บรรดาศิษย์ไม่เข้าใจพระวาจานี้ แต่ก็ไม่กล้าทูลถาม พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเมืองกาเปอรนาอุมพร้อมกับบรรดาศิษย์ เมื่อเสด็จเข้าไปในบ้าน พระองค์ตรัสถามเขาว่า ท่านถกเถียงกันเรื่องอะไรขณะที่เดินทาง เขาก็นิ่ง เพราะระหว่างทางเขาถกเถียงกันว่า ผู้ใดยิ่งใหญ่กว่ากัน พระองค์จึงประทับนั่ง แล้วทรงเรียกอัครสาวก12 คนเข้ามา ตรัสว่า ถ้าผู้ใดอยากเป็นคนที่หนึ่ง ก็ให้ผู้นั้นทำตนเป็นคนสุดท้าย และเป็นผู้รับใช้ของทุกคน ครั้นแล้วพระองค์ทรงจูงเด็กเล็กๆคนหนึ่งมายืนกลางฝูงพวกเขา ทรงโอบเด็กนั้นไว้ ตรัสว่า ผู้ใดที่ต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเราก็ต้อนรับเรา และผู้ใดต้อนรับเราก็ไม่ใช่ต้อนรับเพียงเราเท่านั้น แต่ต้อนรับผู้ที่ทรงส่งเรามาด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงเจริญเชิญนั่ง
วันนี้พี่น้องจะไม่เห็น ไม่ได้เห็นนะครับ เห็นพ่อคนเดียวแต่ไม่เห็นบราเดอร์สักลบินก็ตั้งแต่สัปดาห์นี้ไปก็จะงดงานอภิบาล เพราะว่าก็จะเข้าสู่เทศกาลสอบปลายภาคนะครับของเทอมหนึ่ง และหลังจากนั้นช่วงเดือนตุลาบราเดอร์ก็จะไปช่วยงานที่สังฆมณฑลของบราเดอร์เองก็คือเชียงใหม่นะครับ ก็ขอความภาวนาสำหรับจากพี่น้องเพื่อการสอบของบราเดอร์ก็จะได้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าด้วยนะครับ พี่น้องที่รักครับ พระวรสารวันนี้โดยท่านนักบุญมาระโก เราก็จะเห็นว่าพระเยซูเจ้าทรงพยายามใบ้ให้บรรดาศิษย์ได้เตรียมตัวรับมือล่วงหน้านะครับ ถึงการถูกทรมาน การสิ้นพระชนม์ และก็การกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เป็นจุดยอด เป็นไคลแม็กซ์เลยในภารกิจของพระองค์ เป็นจุดเป้าหมายที่พระองค์เสด็จมาบนโลกนี้นะครับ เสด็จมาเพื่อที่จะตาย ตายเพื่อที่จะไถ่บาปแล้วก็ความตายของเราทุกๆคนด้วย แต่ในขณะที่พระองค์กำลังพูดอยู่อย่างนั้นน่ะ บรรดาศิษย์เองกลับไม่เข้าใจ หรืออาจจะเรียกว่าไม่สนใจก็ได้ เพราะพวกเขากำลังถกเถียงกันว่าตกลงใครใหญ่กว่ากันในบรรดาศิษย์เนี่ยนะครับ พวกเขาโฟกัสอยู่กับเรื่องตำแหน่งและก็อำนาจ มันก็เป็นภาพที่ จะบอกว่าน่าเศร้าใจก็น่าเศร้าใจนะครับ แต่มันก็สะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ของเราแต่ละคนได้อย่างชัดเจนทีเดียว พอพระเยซูเจ้าทรงเห็นว่าบรรดาศิษย์ยังไม่เข้าใจเลย คือพูดไปแล้วยังไม่เข้าใจ ไม่พยายามจะเข้าใจไม่รู้ ไม่ฟังด้วย ก็เลย ใช้เด็กเล็กๆคนหนึ่งมาเป็นตัวอย่างเปรียบเปรย ก็เป็นการสอนที่เห็นภาพมากๆเลยนะครับ เพราะในสมัยนั้นเนี่ย เด็กๆถือว่า เด็กๆหรือแม้กระทั่งผู้หญิงเนี่ยถือว่าไม่มีสถานะทางสังคมเลย เรียกว่าไม่มีคุณค่าเลย พี่น้อง แม้กระทั่งในพระคัมภีร์ที่บันทึก มีข้อมูล พี่น้องจำได้ไหมครับ ตอนที่ทวีขนมปังเนี่ย ในพระคัมภีร์ก็มีข้อมูลแค่ว่ามีผู้ชายอยู่ 5,000 คน แล้วตอนนั้นพ่อก็จำได้พ่อก็เทศที่นี่แหละบอกว่า โอ้ขนาดทุกวันนี้พ่อก็ยังรู้สึกว่าผู้หญิงมีความศรัทธามากกว่าผู้ชายเลย ไม่ได้บอกว่าผู้ชายไม่ศรัทธานะ แต่ดูผู้หญิงจะ ดูเหมือนจะมีความศรัทธามากกว่าใช่ไหมครับ อุ้ยถ้ามีผู้ชาย 5,000 คนนี่ผู้หญิง โอ้โห บวกไปเลย บวกอีก 5,000 อย่างน้อยเผลอๆไม่รู้มากกว่า 5,000 อีก และเด็กๆอีกอ่ะ โอ้โห อยู่ณที่นั้นเนี่ยเกินหมื่นแน่นอนนะครับ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นบทสะท้อนว่าธรรมเนียมของคนสมัยก่อน อย่าว่าแต่ยิวเลย คนไทยเมืองไทยเองก็ตาม เรา อาจจะไม่ได้ให้ คุณค่าศักดิ์ศรีของผู้หญิงมาก ในสมัยก่อนนะครับ พระเยซูเจ้าก็เลยเลือกใช้ผู้ที่สังคมมองว่าไม่สำคัญอะไรเลยเนี่ยแหละ ให้มาเป็นแบบอย่างของความยิ่งใหญ่ในพระอาณาจักรของพระเจ้า บางทีเราเองก็เคยเป็นแบบนี้กันไหมครับพี่น้อง หลายครั้งเนี่ยเรามัวแต่สารวนอยู่กับบางทีไปบอกเรื่องขี้ปะติ๋ว เรื่องหยุมหยิม เรื่องเล็กๆน้อยๆ จนเราลืมมองภาพใหญ่ ลืมโฟกัสสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นจริงๆสำหรับชีวิตของเราและก็คนรอบข้าง เพราะอยากชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ลองถามตัวเองดูว่าในชีวิตทุกวันนี้ของเรา มีเรื่องอะไรที่เรากำลังให้ความสำคัญมากเกินไปอยู่หรือเปล่า เรามีเรื่องสำคัญอะไร หรือมีพี่น้องรอบข้างคนไหน ที่เรา อาจจะมองข้ามไป อยู่หรือไม่ อาจจะเป็นบรรดาเด็กๆ หรือผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ประกอบอาชีพการงานบางอย่างที่ สังคมมองว่าต่ำต้อย หรือแม้กระทั่งใครบางคนในครอบครัวของเราเอง เราจะมอบความรักแล้วก็ให้เกียรติพวกเขาได้อย่างไรบ้าง วันนี้พ่อ ขอเล่าแบบอย่างชีวิตของท่านนักบุญองค์หนึ่งนะครับ ที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักในเมืองไทย นั่นก็คือท่านนักบุญมาร์ตินแห่งปอเรส หรือว่ามาร์ติน มาร์แตงเดอปอเรสเนี่ยนะครับ หรือที่รู้จักกันในนามว่ามาร์ตินแห่งความเมตตา ท่านเกิดที่กรุงลิมาประเทศเปรูนะครับ ปลายปี 1579 ก็ เกือบ 450 ปีที่แล้วนะฮะ ท่านก็เป็นลูกนอกสมรสของขุนนางชาวสเปนกับ ทาสหญิงชาวแอฟริกัน โอ้โห พอฟังบอกชาวแอฟริกันปุ๊บ คิดแล้ว ชาติกำเนิดของท่านนี่แหละ ที่เป็น โอ้โห ทำให้ท่านโตมาด้วยท่ามกลางความยากจนแล้วก็ถูกเหยียดผิวนะครับ แต่แทนที่ท่านจะรู้สึกขมขื่น รู้สึกโกรธแค้น หรือว่ายึดสิ่งนี้เป็นปมด้อยในชีวิต ท่านกลับเลือกที่จะอุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ผู้อื่นครับ ท่านสมัครเข้าเป็นสมาชิกคณะโดมินิกัน ในฐานะภราดาคฤหัสถ์หรือว่า อาจจะเรียกว่าโดมินิกันขั้น3เนาะ แล้วก็ทำงานในโรงพยาบาลของคณะนะครับ ซึ่งที่นั่นเองเนี่ยท่านมีโอกาสได้ดูแลผู้ป่วย ผู้ยากไร้ และก็ผู้ด้อยโอกาสในสังคมด้วย โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติและก็ฐานะ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือท่านสุภาพถ่อมตนครับ แม้ว่าท่านจะมีชื่อเสียง เริ่มมีชื่อเสียง เริ่มมีผู้คน นับหน้าถือตาให้ความเคารพยกย่องในด้านความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็การรักษาโรคด้วย แต่ท่านก็ยังคงทำงานที่ต่ำต้อยที่สุดในโรงพยาบาลต่อไปด้วยความยินดี ท่านก็มักจะพูดกับทุกคนที่ท่านพบเจออยู่เสมอนะครับว่า ฉันเป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่งในบ้านของพระเจ้า โอ้ ก็ ไม่ต้องให้ใครมาเปรียบเทียบในทางต่ำต้อยเลย ท่านเปรียบเทียบตัวเองว่า โอ้ ท่านต่ำต้อยมากในบ้านของพระเป็นเจ้า ซึ่งชีวิตของท่านนักบุญมาร์ติน ท่านก็สะท้อนให้เห็นถึงเป็นรูปธรรมเลยนะครับ ถึงคำสอนของพระเยซูเจ้าในพระวรสารที่เราได้รับฟังในวันนี้แบบชัดเจนเลยครับ ท่านเลือกที่จะเป็นคนสุดท้ายแล้วก็รับใช้ทุกคนจริงๆ โดยให้ความสำคัญกับผู้ที่สังคมมองข้าม เหมือนกับที่พระเยซูเจ้าทรงยกย่องเด็กเล็กๆคนหนึ่งนั่นเอง พี่น้องที่รักครับ บทอ่านที่1จากหนังสือปรีชาญาเนี่ยบรรยายให้ เห็นถึงความคิดของคนอธรรมที่วางแผนจะทำร้ายคนชอบธรรมใช่ไหมครับ เขาคิดว่าชีวิตเนี่ยมันสั้นแล้วก็ไร้ความหมาย ก็เลยมุ่งแต่แสวงหาความสุขแล้วก็ความพอใจ ใส่ตัวในทุกแบบเลย ทุกรูปแบบ เป็นความคิดที่อันตรายมากนะครับพี่น้อง จะว่าไปบางทีเราเองเนี่ย เห็นความคิดแบบนี้แพร่หลาย อยู่ในสังคมปัจจุบันเช่นกันใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งเราเองเราเคยคิดไหมครับ ว่าชีวิตก็แค่นี้แหละ จะทำความดีไปทำไม และเราจะลดความคิดนี้ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าคำตอบอยู่ในบทอ่านที่2ที่เราได้รับฟังต่อไปเลยเนี่ยแหละครับ นักบุญยาโคบชี้ให้เห็นว่าความอิจฉาริษยา ความทะเยอทะยานเนี่ยมันนำไปสู่ความวุ่นวายและก็ความชั่วร้าย แต่ปรีชาญาณจากเบื้องบน คือความคิดอ่านความคิดที่ถูกต้องมโนธรรมต่างๆที่มาจากเบื้องบนมาจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะนำเราไปสู่สันติและก็ความดีงามได้ในที่สุดครับ พี่น้องลองนึกถึงช่วงเวลาที่เรารู้สึกสงบจิต สงบใจมีความสุขในหัวใจจริงๆเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่เราคิดถึงแต่ตัวเองทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง หรือ เป็นช่วงเวลาที่เราได้แบ่งปันความรักและก็ความเมตตาให้กับพี่น้องคนอื่นกันแน่ครับ สัปดาห์นี้พ่อก็ขอฝากการบ้านให้น้องๆกลับไปทำ5ข้อสั้นๆนะครับ ข้อละ 2-3 บรรทัด ข้อแรก ให้เราใช้เวลาในแต่ละวันไตร่ตรองพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้า อาจจะเป็น 5 นาที 10 นาที แต่ให้เราลองคิดว่าพระวาจานั้นเนี่ยมีความหมายอย่างไรกับชีวิตของเรา ข้อ2นะครับ ให้เราพยายามมองเห็นพระเยซูเจ้าในทุกคนที่เราพบเจอจริงๆ โดยเฉพาะผู้ที่สังคมมักจะมองข้ามไป และก็ลองทักทายเขาด้วยรอยยิ้มและก็ความเมตตา ข้อ3นะครับ ถ้าเรารู้สึกอยากเป็นที่หนึ่งหรืออิจฉา ให้เราหยุดก่อนเลย แล้วก็ภาวนาสั้นๆ ขอพระเจ้าช่วยเราให้มองเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่นด้วย รวมถึงตัวเราเองด้วย และข้อ4นะครับ ให้เราหาโอกาสรับใช้ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนครับ เราอาจจะลองหาโอกาสช่วยเหลือพี่น้องรอบข้างของเรานี่แหละ อะไรบางอย่างตามความสามารถของเราที่เราจะช่วยผู้อื่นได้ หรือแม้กระทั่งนั่งพูดคุยรับฟังเพื่อนของเราที่ต้องการระบายความทุกข์ก็เป็นได้ก็ดีนะครับ และสุดท้ายนะครับ ข้อ5 ให้เราไตร่ตรองก่อนนอน ว่าวันนี้ทั้งวันนี้เราได้แสวงหา เราได้แสดงความรัก แสดงความเมตตาต่อเพื่อนพี่น้องคนอื่นอย่างไรบ้าง และเราจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้อย่างไรในวันพรุ่งนี้ต่อไป 5 ข้อนะครับ พี่น้องที่รักครับ การเปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ แต่ด้วยพระราชทานของพระเป็นเจ้านะครับ บวกกับความพยายามของเรา เราจะสามารถค่อยๆเติบโตในความเชื่อและก็ความรักของพระเป็นเจ้าได้ในทุกๆวันครับ ขอพระเจ้าประทานพละกำลังและอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านเสมอครับ
เชิญยืน